สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทรงพรจันทร์ฝากค่ะ
ดิฉันนางสาวปนัดดา ชายพักค่ะ
และดิฉันนางสาวนวพร ทองรองค่ะ
พวกเราลูกแม่แก้วนักเรียนโรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรังค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ คือกล้วยเป็นผลไม้ที่นิยมรับประทานมาก แต่เป็นผลไม้ที่สุกเร็ว เกษตรกรหลายรายจึงหันไปพึ่งห้องเย็นหรือสารเคมี เพื่อช่วยในการชะลอการสุกของกล้วยค่ะ แต่สารเคมีเหล่านั้นอาจจะตกค้างในกล้วยส่งผลอันตรายต่อผู้บริโภค ทางกลุ่มจึงมีแนวคิดจะสังเคราะห์คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสที่ได้จากต้นคูนที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นและชานอ้อยซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้เพื่อเป็นสารเคลือบผิวในการชะลอการสุกของกล้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อศึกษาการสังเคราะห์คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อย 2 เพื่อศึกษาสมบัติของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อย และ 3 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยค่ะ สมมติฐาน 1 สามารถสังเคราะห์คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อย 2 สมบัติของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยเหมือนกับคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐาน และ 3 ความเข้มข้นของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสที่ได้จากต้นคูนและชานอ้อยที่แตกต่างกัน มีผลในการชะลอการสุกของกล้วยที่ต่างกันค่ะ
อุปกรณ์และสารเคมี ต้นคูน ชานอ้อย กล้วย เอทานอล โถงบดสาร
วิธีการทดลองนะคะ ตอนที่ 1 เพื่อศึกษาการสังเคราะห์คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส 1 การเตรียมเนื้อเยื่อ นำต้นคูนและชานอ้อยมาล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆและปั่นอบที่อุณหภูมิ 55 องศา เป็นเวลา 12 ชั่วโมงให้แห้งสนิท จากนั้นนำเนื้อเยื่อที่ได้อย่างน้อย 20 กรัม ใส่บีกเกอร์ เติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 1 โมล ปริมาตร 500 มิลลิลิตร แล้วต้มเป็นเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 3 ชั่วโมงนำเนื้อเยื่อไปกรองสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ออกด้วยผ้าขาวบาง ล้างน้ำ 2 ครั้ง หลังจากนั้นนำเนื้อเยื่อที่ได้ใส่จานเพาะเชื้อ เข้าอบที่อุณหภูมิ 55 องศา เป็นเวลา 9 ชั่วโมง แล้วนำเนื้อเยื่อที่ได้ที่อบแล้วไปฟอกสี โดยการเติมสารละลายโซเดียม โดยการเติมสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ความเข้มข้น 10% ปริมาตร 250 มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน จากนั้นปิดด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ค่ะ ตั้งทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง ทำซ้ำอีก 1 ครั้ง แล้วกรองสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ออกด้วยผ้าขาวบาง แล้วนำเนื้อเยื่อที่ฟอกสีแล้วใส่จานเพาะเชื้ออบที่อุณหภูมิ 55 องศา เป็นเวลา 9 ชั่วโมง แล้วนำเซลลูโลสที่ได้ไปตำด้วยครกจนได้ผงเซลลูโลส แล้วก็นำมาคิดคำนวณหาค่าร้อยละของผลิตภัณฑ์ค่ะ
2 การสังเคราะห์คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสก็คือ ชั่งผงเซลลูโลสจากต้นพืชและชานอ้อย 5 กรัมใส่ลงในบีกเกอร์ ชั่งกรดคลอโรอะซิติก 8 กรัมละลายในสารไอโซโพรพานอล ลงในผงเซลลูโลส เติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ แช่ไว้ 30 นาที ปิดด้วยพลาสติกห่ออาหาร นำไปอบที่อุณหภูมิ 55 องศา เป็นเวลา 3 ชั่วโมง แล้วนำผงเซลลูโลสที่อบแล้วมารินส่วนที่เป็นของเหลวออก เติมสารละลายเมทานอล ปรับ pH ให้เป็นกลางด้วยกรดซีตริก แล้วรินส่วนที่เป็นของเหลวออก จากนั้นเติมสารละลายเอทานอลลงในผงเซลลูโลสที่เป็นกลางแล้ว แช่ไว้ 10 นาที รินส่วนที่เป็นของเหลวออก ทำซ้ำ 5 ครั้ง จากนั้นนำเมทานอลเทลงในผงเซลลูโลสที่รินเอทานอลครั้งที่ 5 ออกแล้ว แช่ไว้ 10 นาที แล้วรินส่วนที่เป็นของเหลวออก นำผงเซลลูโลสที่รินสารละลายเมทานอลออกแล้ว มาอบที่อุณหภูมิ 55 องศา เป็นเวลา 12 ชั่วโมง ได้สารคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อย นำไปบดด้วยโปรงบดสารและคำนวณร้อยละผลิตภัณฑ์ค่ะ
ตอนที่ 2 เพื่อศึกษาสมบัติของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อย 1. นำสารคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐานและสารคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อย สังเกตสี กลิ่น 2. นำสารคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐานและสารคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสที่สกัดได้จากต้นคูนและชานอ้อยจำนวน 1 กรัม ใส่ลงในหลอดทดลองขนาดเล็ก ละลายน้ำ 5 มิลลิลิตร คนด้วยแท่งแก้วคนสาร ตั้งทิ้งไว้ 15 นาที คนด้วยแท่งแก้วคนสารอีกครั้ง สังเกตและบันทึกผลการทดลองค่ะ 3. นำสารจากข้อ 2 ทดสอบ pH ด้วยกระดาษ Universal Indicator เทียบสี สังเกตและบันทึกผลการทดลอง 4. นำสารจากข้อ 2 ใส่ลงในจานเพาะเชื้อ ตั้งทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง เพื่อทดสอบความคงตัว
ตอนที่ 3 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยเนี่ยก็คือคัดเลือกกล้วยที่อายุเท่ากัน ขนาดและหวีเดียวกัน จากนั้นเตรียมสารละลายคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐานและคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสที่สังเคราะห์จากต้นคูนและชานอ้อยที่ความเข้มข้น 1% 2% และ 4% จากนั้นนำสารคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสดังกล่าวข้างต้นที่เตรียมไว้มาเคลือบผิว ตั้งไว้แห้ง 1 ชั่วโมง นำไปใส่ภาชนะปิดฝาให้แน่น วางไว้ที่อุณหภูมิห้อง สังเกตสีของเปลือกกล้วยที่เปลี่ยนแปลงไป ทำซ้ำ 3 ครั้งแล้วก็หาค่าเฉลี่ยค่ะ
ผลการทดลองนะคะ ตอนที่ 1 เพื่อศึกษาการสังเคราะห์ของ CMC จากต้นคูนและชานอ้อย ต้นคูนมีลักษณะทางกายภาพที่เป็นเซลลูโลสนะคะ คือเป็นผงหยาบสีขาว มีค่าร้อยละของผลิตภัณฑ์คือ 47.55 ลักษณะทางกายภาพของ CMC ที่ได้จากต้นคูนนะคะ คือเป็นผงละเอียดสีน้ำตาลอ่อน มีค่าร้อยละของผลิตภัณฑ์คือ 62.34 ลักษณะทางกายภาพของชานอ้อยที่เป็นเซลลูโลสนะคะ คือเป็นผงหยาบสีเหลืองอ่อน มีค่าร้อยละของผลิตภัณฑ์คือ 39.01 ลักษณะทางกายภาพของ CMC ที่ได้จากชานอ้อยนะคะ เป็นผงละเอียดสีขาว มีค่าร้อยละของผลิตภัณฑ์คือ 50.21 ค่ะ จากการศึกษานะคะ พบว่าเซลลูโลสที่ได้จากการสังเคราะห์จากต้นคูนมีค่าร้อยละของผลิตภัณฑ์มากกว่าชานอ้อย และมีลักษณะเป็นผงหยาบเหมือนกันแต่สีแตกต่างกันค่ะ และเมื่อนำเซลลูโลสไปสังเคราะห์เป็นคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสแล้ว พบว่าคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสที่ได้จากต้นคูนมีค่าร้อยละของผลิตภัณฑ์มากกว่าชานอ้อย และมีลักษณะเป็นผงละเอียดเหมือนกัน แต่มีสีที่แตกต่างกันค่ะ ภาพที่1นะคะ เป็นภาพเซลลูโลสจากต้นคูนค่ะ ส่วนภาพที่2เป็นภาพเซลลูโลสจากชานอ้อยค่ะ
ตอนที่ 2 เพื่อศึกษาสมบัติของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส สาร CMC ที่สกัดได้จากต้นคูนมีสีน้ำตาลอ่อน ไม่มีกลิ่น ค่า pH เท่ากับ 7 มีความคงตัวสภาพเจลเมื่อทิ้งข้ามคืน ละลายน้ำได้ สาร CMC ที่สกัดได้จากชานอ้อย มีสีขาว ไม่มีกลิ่น ค่า pH เท่ากับ 7 มีความคงตัวสภาพเจลเมื่อทิ้งข้ามคืน ละลายน้ำได้ จากการศึกษาสมบัติคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสที่สังเคราะห์ได้จากต้นคูนและชานอ้อย พบว่าสารสังเคราะห์ที่ได้จากต้นคูนมีคุณสมบัติคล้ายสารคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐาน คือมีสีขาว ไม่มีกลิ่น ค่า pH เท่ากับ 7 ละลายน้ำได้ค่ะ ภาพที่ 1 คือภาพ CMC ต้นคูนค่ะ และภาพที่ 2 คือภาพ CMC ชานอ้อยค่ะ
ตอนที่ 3 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจะเห็นได้ว่ากล้วยที่ไม่เคลือบผิวอายุในการเก็บรักษาอยู่ที่ประมาณ 4 วัน โดยกล้วยที่เคลือบผิวด้วยคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยที่ความเข้มข้น 1% 2% และ 10% ระยะในการเก็บรักษาได้ใกล้เคียงกันค่ะ จากการศึกษาพบว่ากล้วยที่เคลือบผิวด้วยคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐานและคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยที่ความเข้มข้นเดียวกัน สามารถชะลอการสุกของกล้วยได้ใกล้เคียงกัน โดยกล้วยที่เคลือบผิวด้วยคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยที่ความเข้มข้น 10% สามารถชะลอการสุกของกล้วยได้นานที่สุดค่ะ นี่ก็คือภาพกล้วยที่เคลือบผิวและไม่เคลือบผิวด้วยคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสค่ะในภาชนะ ส่วนภาพที่ 2 ก็คือกล้วยที่เคลือบผิวแล้วก็ไม่เคลือบผิวด้วยคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสหลังผ่านไป 7 วันค่ะ สรุปและข้อเสนอแนะ ตอนที่ 1 จากการศึกษาพบว่าเซลลูโลสที่สังเคราะห์จากต้นคูนมีค่ารองรับผลิตภัณฑ์มากกว่าชานอ้อย มีลักษณะเป็นผงหยาบเหมือนกันแต่สีต่างกัน และเมื่อนำเซลลูโลสไปสังเคราะห์คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสพบว่าคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนมีค่ารองรับผลิตภัณฑ์มากกว่าชานอ้อย เป็นผงละเอียดเหมือนกันสีต่างกัน แสดงว่าเซลลูโลสจากต้นคูนเหมาะสมที่จะนำไปสังเคราะห์เป็นคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสค่ะ
ตอนที่2นะคะ จากการศึกษาสมบัติของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสที่สังเคราะห์ได้จากต้นคูนและชานอ้อย พบว่าสารสังเคราะห์ที่ได้จากต้นคูนมีสมบัติคล้ายกับคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐานมากที่สุด คือมีสีขาวไม่มีกลิ่นมีค่า pH เท่ากับ 7 ค่ะ สามารถละลายน้ำได้ แสดงว่าคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยมีสมบัติเหมาะสมในการเป็นสารเคลือบผิวกล้วยได้ค่ะ
ตอนที่ 3 จากการศึกษาประสิทธิภาพคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยในการชะลอการสุกของกล้วย พบว่ากล้วยที่เคลือบผิวด้วยคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐานและคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยที่มีความเข้มข้นเดียวกัน สามารถชะลอการสุกของกล้วยได้ใกล้เคียงกัน โดยกล้วยที่เคลือบผิวด้วยคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสมาตรฐานและคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสจากต้นคูนและชานอ้อยที่มีความเข้มข้น 10% สามารถชะลอการสุกของกล้วยได้นานที่สุด เนื่องจากสามารถควบคุมการคายน้ำ ป้องกันการเข้าออกของแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยลดการสูญเสียน้ำหนักและอาการเหี่ยวของกล้วยหลังการเก็บเกี่ยวของกล้วยได้มากที่สุดค่ะ
ข้อเสนอแนะของโครงงานนะคะ คือควรมีพืชชนิดอื่นที่มีเซลลูโลสมากกว่านี้ในการสังเคราะห์ค่ะ แล้วก็ควรใส่สารสกัดที่เป็นตัวยับยั้งจุลินทรีย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ